สวัสดีครับ The Sneak แอบย่องส่องอสังหาวันนี้นะครับ พวกเราสองคนอยู่กันที่โครงการชวนชื่น ทาวน์บางใหญ่นะฮะซึ่งโครงการนี้เป็นรูปแบบทาวน์โฮมสองชั้นทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับ
ถูกพัฒนาโดยบริษัทมั่นคงเคหะการครับ ซึ่งโครงการเนี่ยเขาเปิดขายตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมานะเก้ง
ใช่ครับ โดยตำแหน่งที่ตั้งของโครงการนะครับจะอยู่ในอำเภอบางใหญ่นะครับติดกับถนนประชาอุทิศครับหรือว่าที่คนแถวนี้เขาเรียกกันว่าซอยวัดพระนอนนะครับผมซึ่งเป็นถนนรองครับที่แยกออกมาจากถนนหลักอย่างถนนกาญจนาภิเษกนะครับเข้ามาประมาณ ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรครับ โดยความอุดมสมบูรณ์หลักๆนะครับจะอยู่บนเส้นกาญจนาภิเษกเนี่ยแหละครับซึ่งจะอยู่ใกล้กับบริเวณสามแยกบางใหญ่นะครับอาจจะต้องขับรถออกมาหน่อยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับบริเวณสามแยกบางใหญ่เนี่ยจะมีทั้งตลาดขนาดใหญ่ซูเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้าและก็โรงพยาบาลอยู่ด้วยนะครับ
โครงการชวนชื่น ทาวน์บางใหญ่นะครับเป็นทาวน์โฮมสองชั้นที่มีจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด สามร้อยสามสิบห้า ยูนิตครับตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินโครงการประมาณ สามสิบเจ็ด ไร่ครึ่งโดยโครงการนี้มีพื้นที่ส่วนกลางมาให้ทั้งโซนตัวอาคารคลับเฮาส์แล้วก็พื้นที่สีเขียวสวนหย่อมสนามเด็กเล่นครับ โดยบ้านของโครงการนี้จะมีแบบเดียวเท่านั้นครับเป็นรูปแบบทาวน์โฮมหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตรพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรมีพื้นที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ตารางวาและราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า ล้านบาทครับ จุดเด่นของโครงการจะมีอะไรบ้างตามพวกเราไป sneak กันเลยครับ โดยรูปแบบโครงการนี้นะครับเขาจะเป็นโครงการจัดสรรนะซึ่งโครงการจัดสรรเนี่ยเขาจะมีระบบรักษาความปลอดภัยพื้นฐานมาให้แล้วนะฮะก็คือมีซุ้มรปภมี ซี ซี ที วี เป็นโครงการที่มีรั้วรอบขอบชิดนั่นเองนะฮะสิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก่อนเลยก็คือเรื่องของพื้นที่ส่วนกลางในโครงการนี้ครับโดยส่วนกลางในโครงการนี้นะครับเขาจะมีพื้นที่มาให้ประมาณหนึ่งไร่ครึ่งนะฮะแต่ว่าเขาจะแบ่งการใช้งานออกมาเป็นสองตำแหน่งด้วยกันนะครับก็คือฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้จะเป็นโซนของอาคารคลับเฮาส์นั่นเองนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยจะเป็นส่วนของพื้นที่สีเขียวครับซึ่งพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเขาจะมีส่วนของถนนเมนเนี่ยตรงนี้ที่เป็นตัวคั่นกลางแบบนี้คุณผู้ชมซึ่งการที่ถนนเมนบริเวณนี้นะครับมีความกว้างถึง สิบหก เมตรเนี่ยเผื่อกรณีที่ลูกบ้านแปลงไหนเนี่ยที่เขาอยู่ลึกเข้าไปหน่อยนะครับแล้วเขาไม่อยากจะเดินมาใช้งานส่วนกลางเนี่ยเขาก็สามารถขับรถมาก็ได้ปั่นจักรยานก็ได้หรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ได้นะครับแล้วก็สามารถมาจอดรถบริเวณถนนเมนที่อยู่ใกล้ๆตรงอาคารส่วนกลางตรงนี้ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือตำแหน่งของส่วนกลางตรงนี้นะครับเวลาเราขับรถกลับบ้านเข้ามาทุกครั้งเนี่ยเราจะมีการผ่านซึ่งเราจะเห็น landscape ของพื้นที่สีฟ้าของสระว่ายน้ำแล้วก็พื้นที่สีเขียวของสวนหย่อมนั่นเองครับ อย่างโซนอาคารคลับเฮาส์นะครับเขาจะเป็นส่วนของอาคารชั้นเดียวคุณผู้ชมซึ่งลักษณะการใช้งานของเขาเนี่ยแบ่งออกมาเข้าใจง่ายๆเลยก็คือมีสามล็อกด้วยกันนะครับเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะฮะล็อกเนี่ยจะเป็นส่วนที่อยู่ติดกับตำแหน่งทางเข้านั่นเองนะฮะโดยห้องนี้นะครับเขาจะออกแบบเป็นห้องเพดานสูงนะครับแล้วก็จะมีช่องแสงธรรมชาติรอบด้านเลยนะฮะส่วนฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเขาจะเป็นฟังก์ชันล็อบบี้หรือว่าพื้นที่นั่งเล่นนั่นเองนะครับซึ่งอย่างลูกบ้านนะครับเราก็สามารถมานั่งเล่นพักผ่อนอ่านหนังสือในช่วงเวลากลางวันก็ได้ถ้าอยู่บ้านเบื่อๆแล้วนะฮะหรืออีกกรณีหนึ่งกรณีที่มีเพื่อนหรือมีแขกมาหาและบ้านเราเนี่ยไม่เรียบร้อยนะครับเราก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่รับแขกก็ได้นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของพื้นที่กลางแจ้ง ซึ่งเขาออกแบบเป็นส่วนของสระว่ายน้ำนั่นเองนะฮะสระว่ายน้ำของที่นี่เนี่ยจะเป็น Infinity Edge Pool นะฮะเป็นระบบเกลือ มีความกว้างประมาณ สี่ เมตร มีความยาวประมาณ สิบสอง เมตร ก็เป็นสระไซส์กลางๆเนี่ยแหละ แต่ว่ามีการแยกส่วนของสระเด็กไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ทางฝั่งขวามือสุดก้อนนี้นะฮะ ก้อนนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยที่อยู่ติดกันเวลาเข้าไปเนี่ยจะเป็นโซนของห้องน้ำก่อน จะมีห้องน้ำคุณผู้ชาย ห้องน้ำคุณผู้หญิง แล้วก็ห้องน้ำสำหรับผู้ใช้รถเข็นด้วยนะฮะ และตรงกลางเนี่ยจะเป็นส่วนของห้องนิติบุคคลครับ และด้านหน้าสุดจะเป็นส่วนของห้องออกกำลังกายนะฮะ ซึ่งห้องออกกำลังกายเนี่ยเขาจะเป็นห้องเพดานสูงเช่นเดียวกันนะครับ
ถัดมามาดูพื้นที่สวนกันต่อนะครับผมสิ่งที่น่าสนใจของสวนของโครงการนี้ก็คือรูปร่างที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาวนะคือความยาวอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบเก้าสิบเมตรเลยนะครับแล้วสวนแนวยาวมันดียังไงสิ่งแรกก็คือลูกบ้านที่อาศัยอยู่ในโซนที่ใกล้กับพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้โอกาสที่เขาจะเดินมาใช้พื้นที่สวนหรือว่าคลับเฮาส์เนี่ยนะครับก็มีมากขึ้นเพราะว่าระยะเนี่ยจะไม่ไกลเกินไปเนื่องจากว่าพื้นที่สวนจะยาวไปถึงโซนด้านในเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการจัดฟังก์ชันการใช้งานต่างๆจะเป็นสัดส่วนได้มากขึ้นอย่างส่วนที่ผมอยู่ตรงนี้เป็นโซนแรกนะครับผมจะเป็นพื้นที่เดินเล่นแล้วก็มีศาลานั่งเล่นแล้วเขาก็จะปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้รอบๆคือบรรยากาศตรงนี้จะค่อนข้างร่มรื่นนะครับผมแล้วพอถัดมาอีกส่วนหนึ่งตรงนี้ครับจะเป็นสนามเด็กเล่นของน้องๆหนูๆนะครับมาวิ่งเล่นเครื่องเล่นต่างๆได้ลักษณะการจัดเนี่ยเขาจะจัดเป็นแบบลานสนามเด็กเล่นที่อยู่ล้อมรอบต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ใหญ่ตรงกลางตรงนี้ที่ให้ร่มเงาในเวลากลางวันด้วยนะครับผมซึ่งลักษณะการออกแบบเนี่ยนะครับผมนอกจากจะมีเครื่องเล่นต่างๆแล้วเนี่ยมีการปูพื้นยางที่เป็นพื้นยาง อี พี ดี เอ็ม กันกระแทกแล้วเนี่ยนะครับผมเขายังมีการใช้สีสันแล้วก็ลวดลายที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษต่างๆตกแต่งด้วยเพื่อที่จะเสริมทักษะการเรียนรู้ให้กับเด็กๆอีกทางหนึ่งนะครับผมและเดินต่อมานะครับอยู่ติดๆกันเลยกับพื้นที่สนามเด็กเล่นตรงนี้จะเป็นสนามหญ้าแนวราบคุณผู้ชมนะฮะลักษณะก็คือเขาจะทำเป็นสนามแนวยาวเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยการก่อสร้างจะอยู่แค่ครึ่งเดียวนะครับแต่ว่าในอนาคตเมื่อสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะยาวไปจนถึงแนวของทาวน์โฮมที่อยู่ด้านในเลยนะครับผมรอบๆเนี่ยเขาจะมีการปลูกต้นไม้ใหญ่เอาไว้แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาเพิ่งเอามาลงต้นไม้อาจจะไม่ได้โตเต็มที่แต่พอเขาเริ่มโตเริ่มแตกกิ่งแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะดูร่มรื่นขึ้นนะครับแล้วก็ลักษณะของสนามหญ้าแนวราบแบบนี้วันไหนอากาศดีๆนะเราพาลูกๆหลานๆมาวิ่งเล่นมาเตะบอลกันได้หรือใครมีน้องหมาน้องแมวเนี่ยก็พาเขามาเดินเล่นตรงนี้ได้นะครับและในอนาคตนะครับพื้นที่บริเวณนี้เขาจะตั้งเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งไว้ให้ด้วยนะแล้วก็ทางเดินรอบๆตรงนี้วันไหนอากาศดีๆแดดร่มๆหน่อยก็มาวิ่งออกกำลังกายกันได้นะครับผมซึ่งการมีพื้นที่ส่วนกลางแบบนี้คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์หรือว่าพื้นที่สวนแบบนี้เนี่ยนะครับผมว่าเป็นสิ่งสำคัญนะสำหรับโครงการที่เป็นบ้านแบบทาวน์โฮมเนื่องจากว่าทาวน์โฮมเนี่ยภายในบ้านเราเองเนี่ยพื้นที่อย่างพื้นที่สีเขียวหรือพื้นที่อเนกประสงค์ต่างๆอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับการมีพื้นที่แบบนี้ทำให้คนในครอบครัวเราเนี่ยสามารถออกมาว่ายน้ำมาฟิตเนสมาวิ่งออกกำลังกายลูกๆก็สามารถมาเดินเล่นมาวิ่งเล่นมีพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจให้มาใช้ร่วมกันแบบหลายๆคนได้ครับ
ประเด็นถัดมานะครับมาพูดถึงเรื่องของตัวบ้านกันบ้างนะฮะ
ครับ
บ้านของโครงการเนี่ยเขาจะมีเพียงแค่แบบเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมเพราะว่าทางโครงการเนี่ยเขามีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนเลยนะฮะก็คือสำหรับครอบครัวที่กำลังมองหาทาวน์โฮมที่พื้นที่ใช้สอยเยอะๆนะฮะอย่างโครงการเนี่ยเขาให้มาหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรเก้ง
อืมใช่ อืม ครับ
นะครับและตัวบ้านนะครับเขาก็จะมีลักษณะจุดเด่นที่ชัดเจนอีกหลายจุดด้วยกันนะครับโดยขอเริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยก็คือหน้ากว้างของตัวบ้านครับ
อืม อืม ใช่ครับ
ตัวบ้านหน้ากว้างเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างนะฮะโดยสิ่งแรกที่หลายๆคนมักสังเกตเห็นก่อนเลยก็คือการจอดรถ
อืม ครับ
นะฮะปกติบ้านทาวน์โฮมมือหนึ่งนะวันนี้ในตลาดที่เราเห็นน่ะจะมีหน้ากว้างที่แตกต่างกันนะ
อืม
ก็จะมีทั้งหน้ากว้างห้าเมตร
ครับ
หน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตรหน้ากว้าง
อืม
ห้าจุดเจ็ด เมตร
อันนี้เป็นส่วนใหญ่ที่เห็นกัน
เป็นส่วนใหญ่ที่เห็นกันนะฮะซึ่งบ้านโครงการนี้นะครับเขาเลือกเป็นหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตรนั่นเองครับ
ใช่ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสามระยะเนี่ยสามารถจอดรถได้สองคันเหมือนกันหมดเลยนะครับ
อืม
แต่ว่าจะแตกต่างกันที่ขนาดของรถยนต์ที่เอามาจอดนะครับ
ครับ
กับระยะในการเปิดประตูที่มากน้อยต่างกันครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นบ้านหน้ากว้าง ห้า เมตรนะครับ ถ้าเราอยากจะจอดรถ สอง คันเนี่ยอาจจะต้องเป็นรถรุ่นเล็ก หรือว่าเป็นอีโคคาร์ครับ ก็จะจอด สอง คันได้แบบพอดีพอดีเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าเรามีรถขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็นรถขนาดกลางอย่าง Honda Civic หรือ Mazda สาม อย่างเงี้ย ถ้าจะจอดรถ สอง คันได้สะดวกสะดวกเนี่ยบ้านเนี่ยต้องหน้ากว้างสักประมาณ ห้าจุดห้า เมตร ก็จะมีระยะเปิดประตูทั้งสองฝั่งอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เซนติเมตรนะครับ ส่วนบ้านทาวน์โฮมโครงการนี้เนี่ยเขาทำออกมาหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตรครับ ทำให้สามารถจอดรถคันใหญ่ขึ้นมาได้นะครับ อย่างเช่น Toyota Camry Honda Accord หรือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ก็ได้ครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมไม่ได้มีรถคันใหญ่ๆนะครับ ผมก็มองว่าก็มีข้อดีนะ ถ้าเราจอดรถขนาดกลางหรือขนาดเล็กเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องจอดเบียดกันมาก แล้วก็มีระยะให้เปิดประตูให้เดินขึ้นเดินลงได้สะดวกขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้ครับ
ครับ
นอกจากระยะความกว้างแล้วนะความลึกก็มีความสำคัญเหมือนกัน
อ่า ครับ
คือถ้าการจอดรถแบบมาตรฐานตามกฎหมายเนี่ย ความลึกจะอยู่ที่ประมาณ ห้า เมตร
อืม
แต่บ้านโครงการนี้นะครับ ระยะตั้งแต่แนวรั้วประตูตรงเนี้ยไปจนถึงสเต็ปที่จะขึ้นบ้านตรงนู้นเนี่ยจะอยู่จะอยู่ที่ประมาณ
อ่ะตรงนี้
ห้าจุดแปด เมตรนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นระยะที่เราสามารถจอดรถกระบะได้
ใช่
อ่า ครอบครัวไหนมีรถกระบะใช้ทำมาค้าขายอะไรแบบเนี้ยก็สามารถจอดในบ้านได้
อืม
ซึ่งโครงการเนี่ยเขาออกแบบระยะเผื่อไว้แล้วนะครับ
โดยปกติเนี่ยรถกระบะเนี่ยเขาจะมีความยาวประมาณสัก ห้าจุดสอง เมตรเนาะซึ่งการระยะ
อืมใช่
ห้าจุดแปด เมตรเรายังเหลือพื้นที่ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยฝั่งละ
อืม
สามสิบ เซนได้นะฮะแล้วก็ข้อดีอีกอย่างของตัวบ้านหน้ากว้างเนี่ยก็คือเรื่องของช่องแสงธรรมชาติด้วยเก้งนะฮะ
ครับ อืมใช่ครับ
การที่ตัวบ้านหน้ากว้างเนี่ยทำให้ตัวบ้านเนี่ยเขาสามารถขยายกรอบบานประตูหน้าต่างได้
อืม
ทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยสามารถส่องผ่านเข้าไปในตัวบ้านได้มากขึ้นบ้านดูโปร่งโล่งมากขึ้นนะครับอีกอย่างก็คือเรื่องของการระบายอากาศด้วยนะฮะ
อืม
สามารถมีพื้นที่ระบายอากาศได้เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ ถัดมานะครับผมอยากจะพูดในเรื่องของเรื่องพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะฮะ
อืมครับ
ก็คือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยมาหาบ้านแนวราบนะฮะบ้านแนวราบตัวสตาร์ทเริ่มต้นสำหรับครอบครัวนะฮะก็จะเป็นทาวน์โฮมสองชั้นนี่แหละ
อืม อืมใช่
เพราะว่ามีราคาหยิบจับง่ายสุดแล้วนะฮะทีนี้ทาวน์โฮมสองชั้นเนี่ยในแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมีการให้ขนาดพื้นที่ใช้สอยกับขนาดที่ดินเริ่มต้นไม่เท่ากัน
ครับ อืม อืม
เราจะเห็นตั้งแต่ เก้าสิบ ตารางเมตรก็มีหนึ่งร้อย
อืม
ตารางเมตรนิดๆก็มีนะฮะ
อืม
ซึ่งสำหรับบ้านที่เป็นไซส์เริ่มต้นอย่างทาวน์โฮมสองชั้นเนี่ย
ครับ
พื้นที่ สิบถึงยี่สิบ ตารางเมตรนะมันมีความหมายมากๆ ถ้าเรานับโครงการทาวน์โฮมสองชั้นเนี่ยฝั่งตลาดบางใหญ่หรือว่าฝั่งเดียวกับโครงการเนี่ยก็จะมีเกือบประมาณ สิบ โครงการแล้วนะฮะ หลักๆก็จะอยู่บนถนนรองอย่างเช่นถนนประชาอุทิศ ถนนแก้วอิน ถนนเลียบคลองถนนพวกนี้แหละครับ ซึ่งถ้าเราเอาข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้มานั่งดูเนี่ยจะพบว่าโครงการเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน รวมไปถึงขนาดที่ดินด้วยนะฮะ เรียกว่าให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโครงการที่มีการทำส่วนของห้องอเนกประสงค์ที่ชั้นล่างเอาไว้ด้วย และมีการกั้นห้องให้เสร็จสรรพเลยครับ
และด้วยขนาดของบ้านทาวน์โฮมที่นี่นะครับที่เขาออกแบบมาเนี่ยพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใหญ่พอให้การจัดฟังก์ชันต่างๆภายในบ้านมีความยืดหยุ่นมากขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าภายในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขามีการจัดมุมไหนเป็นฟังก์ชันอะไรบ้างนะเดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยคือพื้นที่นี้เป็นพื้นที่แรกที่เข้ามาภายในบ้านปุ๊บเราจะเจอก่อนเป็นส่วนนั่งเล่นดูทีวีรับแขกได้นะครับ
อืม อืม ครับ อืม
สิ่งแรกที่อยากให้ดูคือระยะในการดูทีวีตรงนี้จากผนังตรงนู้นนะพี่ปั้นจนมาถึงผนังที่เราวางทีวีตรงนี้จะอยู่ที่สี่เมตรกว่าๆสามารถวางทีวีแบบ
ครับ
ห้าสิบถึงหกสิบ นิ้วได้เลยนะครับแล้วก็มีพื้นที่ตรงกลางตรงนี้วางโต๊ะกลางปูพรมเอาไว้สำหรับนั่งเล่นบนพื้นก็ยังได้นะครับถัดมาตรงนี้จะเชื่อมโยงกับพื้นที่ทางโซนด้านหลังบ้านตรงนี้จะเห็นว่าเราวางโต๊ะกินข้าวแบบขนาดหกที่นั่งได้
อืม ครับ อ่า ใช
สบายๆเล่ยเทคนิคอย่างหนึ่งคือเก้าอี้ฝั่งนู้นเนี่ยเขาบิ้วเป็นเก้าอี้ชิดผนังไปเลยนะครับทำให้นั่งเป็นเหมือนเบนช์ยาวๆได้อะไม่ต้องเผื่อระยะในการขยับเก้าอี้เข้าออกส่วนฝั่งนี้ก็เป็นเก้าอี้ลอยตัวไปแล้วถัดมาทางด้านขวามือของผมตรงนี้ครับคือตำแหน่งของห้องอเนกประสงค์ที่ชั้นล่างนั่นเองนะครับอย่างที่พี่ปั้นบอกคือเขาจะมีการกั้นผนังเอาไว้ให้เป็นสัดส่วนแบบนี้แล้วนะครับโดยโครงสร้างของบ้านทั้งหลังเนี่ยจะเป็นผนัง
อืม ตรงนี้
precast นะครับตรงนี้จะมีกระจกเข้ามุมมาให้ด้วยเพื่อให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาในห้องนี้ได้แล้วก็ใครอยู่ในห้องนี้ก็สามารถมีมุมมองมองออกมาทางโซนด้านหน้าบ้านได้นะครับผมซึ่งห้องนี้แหละครับมันคือความยืดหยุ่นของบ้านหลังนี้นะครับคุณผู้ชมอย่างถ้าใครเนี่ยชอบทำอาหารทำครัวจริงจังเนี่ยเราสามารถที่จะบิวเป็นห้องครัวที่อยู่ภายในตรงนี้ได้เลยคุณผู้ชมแค่มาเดินท่อแล้วก็ทำพวกเคาน์เตอร์ครัวต่างๆเนี่ยแล้วเขามีการกั้นห้องแบบนี้ให้แล้วครัวนี้ก็จะกลายเป็นครัวปิดที่สามารถทำอาหารมีกลิ่นมีควันได้เต็มที่เลยหรือว่าช่วงนี้ใครบอกว่าต้องทำงานอยู่บ้าน work from home เป็นหลักเนี่ยนะครับผมเราทำเป็นห้องทำงานเลยก็ได้และส่วนของครัวเนี่ยนะครับอย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทำเป็นครัวด้านหลังบ้านเลยที่เขาสามารถที่จะทำครัวแบบนี้ได้นะคุณผู้ชมเนื่องจากว่า บ้านทาวน์โฮมโครงการเนี่ยโครงสร้างพื้นเนี่ยจะเป็นโครงสร้างที่โครงสร้างเดียวกับตัวบ้าน คือจะลงเสาเข็มเท่ากับตัวบ้านเลยทำให้เวลาเราไปต่อเติมการใช้งานด้านหลังเนี่ยนะครับมันจะไม่เกิดการ crack หรือว่าการทรุดตัวที่ไม่เท่ากันของพื้นนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะปรับเปลี่ยนห้องนี้เนี่ยเป็นห้องนอนเลยก็ทำได้นะครับอย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจัดให้ดูเป็นห้องนอนเลยเผื่อว่าเราอาจจะมีผู้สูงอายุมาอยู่ด้วยที่ไม่สะดวกเดินขึ้นไปชั้นสองหรืออาจจะเป็นห้องนอนเผื่อรับรองแขกก็ได้นะครับวิธีการจัดเนี่ยนะครับเขาจะจัดออกมาเป็นมีเตียงสามฟุตครึ่งแบบนี้ก็ได้เอาวางไว้ที่ผนังฝั่งหนึ่งเลย ส่วนผนังอีกด้านหนึ่งตรงนี้ก็ทำเป็นโต๊ะนั่งทำงาน หรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ ตู้เสื้อผ้าก็อยู่ทางด้านนี้ แล้วก็ห้องนี้เนี่ยจะได้ช่องแสงที่เปิดจากทางด้านหลังบ้านเนี่ยเปิดให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้ แล้วก็เปิดระบายอากาศได้ด้วยครับ
ขึ้นมาที่ชั้นสองกันแล้วนะครับ ที่ชั้นสองเนี่ยจะเป็นส่วนของฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ โดยส่วนของห้อง Master Bedroom เนี่ยจะอยู่ตำแหน่งฝั่งด้านหน้าบ้านนะฮะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีห้องนอนอีก สอง ห้องด้วยกันนะฮะ ซึ่งห้องนอนเล็กทั้ง สอง ห้องเนี่ยเขาจะออกมาใช้ห้องน้ำร่วมกันที่โถงบันไดทางเดินตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของทุกห้องน้ำในบ้านหลังนี้เนี่ยเขาจะมีการติดตั้งพัดลมดูดอากาศมาให้ด้วยนะครับ พูดถึงส่วนของห้องนอนกันบ้างนะฮะ ถ้าเราดูจาก layout ของบ้านหลังนี้เราจะพบว่าบ้านนี้จะมีการกั้นห้องมาให้ทั้งหมดถึง สี่ ห้องด้วยกันนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำเป็นห้องนอนทุกห้องก็ได้เผื่อสำหรับครอบครัวไหนที่มีจำนวนสมาชิกอยู่ในบ้านนี้แค่ สามถึงสี่ คนนะฮะเราอาจจะเหลือห้องห้องนึงเนี่ยเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้คุณผู้ชม ซึ่งเมื่อกี้เก้งเขาพาไปดูห้องที่ชั้นล่างไปแล้วนะครับแต่ในความเป็นจริงถ้าเราอยากจะทำห้องอเนกประสงค์ที่ชั้นบนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะฮะอย่างห้องนี้นะครับบ้านตัวอย่างเขาตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียว่าเราปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานส่วนตัวก็ได้นะฮะซึ่งนอกจากห้องทำงานส่วนตัวแล้วเรายังสามารถเลือกเป็นแบบอื่นก็ได้นะเป็นห้องดูหนังส่วนตัวก็ได้ครับหรือว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ชอบรักการออกกำลังกายเนี่ยห้องนี้ก็สามารถวางเครื่องเล่นออกกำลังกายสักสองชิ้นก็ได้ไม่ต้องเดินไปใช้งานที่ฟิตเนสไกลๆนะฮะส่วนห้องนอนเล็กข้างๆกันเนี่ยจะเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับโดยจะเห็นว่าขนาดของห้องนี้นะครับเราสามารถวางเป็นเตียง king size ได้เลยนะฮะแล้วก็ยังมีพื้นที่ด้านข้างเหลือทำเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เป็นรูปตัว L ก็ได้แล้วก็มีมุมโต๊ะเครื่องแป้งด้วยครับ ส่วนห้อง Master Bedroom นะครับ เนื่องจากตำแหน่งของเขาเนี่ยอยู่ฝั่งด้านหน้าบ้านใช่ไหมครับคุณผู้ชม ทำให้ห้องเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของช่องเปิด หรือว่าช่องแสงธรรมชาติที่สามารถส่องเข้ามาในห้องนี้ได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะฮะ ซึ่งในช่วงกลางวันเนี่ยเราไม่ต้องเปิดไฟเลยก็ได้นะครับ เนื่องจากห้องนี้เป็นห้องหน้ากว้างเท่ากับตัวบ้านเลยนะครับทำให้การจัดวางเฟอร์นิเจอร์เนี่ยค่อนข้างเข้าใจง่ายเลยนะฮะ ก็คือเริ่มจากพอเราเข้าห้องมาเนี่ยโซนนี้จะเป็นโซนวางเตียงก่อนนะฮะ พื้นที่วางเตียงเราสามารถวางเป็นเตียง king size ได้เลยคุณผู้ชม แล้วก็ด้านข้างของทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยก็วางเป็นโต๊ะข้างหัวเตียงไปนะครับ แต่ว่าพื้นที่ตั้งแต่ปลายเตียงเป็นต้นไปเนี่ยเราอาจจะต้องมีการจัดเฟอร์นิเจอร์หรือว่าการ built-in เพิ่มเติมเพื่อให้ห้องเป็นสัดเป็นส่วนขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างตรงปลายเตียงเนี่ยเราก็ทำเป็นตู้ที่วางชั้นวางทีวีแบบนี้ได้ เราสามารถนอนดูทีวีได้ แต่ว่า ผนังตรงนี้นะฮะเป็นผนังที่บ้านตัวอย่างทำให้ดูว่าถ้าเรากั้น partition ขึ้นมานะครับจะทำให้พื้นที่การแต่งตัวบริเวณด้านหน้าห้องน้ำตรงเนี้ยสามารถเป็นสัดเป็นส่วนได้มากขึ้นนะฮะแล้วก็พื้นที่แต่งตัวเนี่ยจะอยู่ใกล้กับช่องแสงธรรมชาติด้วยนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้จะมีส่วนของระเบียงภายนอก ซึ่งเราสามารถออกไปยืนสูดอากาศภายนอกได้ หรือว่าปลูกต้นไม้ในกระถางเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้านเราก็ได้ครับ แล้ววันนี้นะครับต้องขอบคุณทางมั่นคงเคหะการด้วยนะครับที่ให้พวกเราสองคนมาเยี่ยมชมโครงการชวนชื่นทาวน์บางใหญ่นะฮะถ้าคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยสนใจรายละเอียดโครงการเนี่ยสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์
ครับ อืม
think of living dot com ครับ
ครับแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดประเด็นที่น่าสนใจในโครงการแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ The Sneak แอบย่องส่องอสังหาก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ